สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่โครงการใหม่นะฮะชื่อว่า The Welton พระรามสาม ซึ่งก็เป็นโครงการของภัทราโฮมครับเป็นโครงการที่มีบ้านเดี่ยว แล้วก็มีทาวน์โฮมพร้อมอยู่นะครับบนพื้นที่กว่าประมาณสักสิบกว่าไร่ด้วยกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีบ้านเดี่ยว สิบหก หลัง แล้วก็จะมีทาวน์โฮมเนี่ยสามสิบเจ็ด หลังทำให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะ private มากเหมือนกันนะครับมีเพียงแค่ ห้าสิบสาม หลังคาเรือนเท่านั้น ข้อดีของที่นี่คือว่าเจ้าของโครงการเขาเนี่ยจะทำทีละโครงการทำให้เวลามาดูโครงการมาดูการก่อสร้างเนี่ยเขาสามารถลงมาดูได้ด้วยตัวเองมันจะมีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายครับที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกเรานะครับหรือจุดที่เราอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งเขาจะใส่ใจในรายละเอียดขนาดไหน วันนี้เนี่ยตลอดทั้งรายการเราจะได้รู้กันครับ location ของที่นี่นะครับก็ตั้งอยู่บริเวณของซอยนนทรีย์ครับซึ่งบริเวณนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบถ้วนเลย ทั้งเซ็นทรัลพระรามสามทั้งดีอัพนะฮะอินเตอร์เซกชันมีโลตัสพระรามสามแล้วก็เทอร์มินอลทเวนตี้วันที่กำลังจะก่อสร้างอยู่นะตอนนี้การเดินทางก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้าสู่สาทรพระรามสี่สุขุมวิทอโศกเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ผมชอบของ The Welton พระรามสามเนี่ยคือคอนเซ็ปต์ของเขาที่เป็น European Classic ครับทำให้เวลาที่เราเข้ามาในโครงการจะเห็นการตกแต่งรูปแบบของบ้านเนี่ยที่มีความเป็นยุโรปมากๆ อยู่ที่นี่ทุกวันเนี่ยเราจะมีความสุข เราจะ happy มากขนาดไหนครับ มาดูที่ส่วนแรกเลยนะครับก็คือ Clubhouse นะที่ก็อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ ตรงนี้เนี่ยใหญ่มากนะ แล้วด้านในก็เพดานสูงทำให้ดูโปร่ง ดูโล่ง ดูโอ่โถง แล้วก็หรูหรา คือถ้าเกิดเวลาที่มีแขกมาหาเรา ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการต้อนรับก็เหมาะมากเลยครับ ถัดออกมานะครับจาก Clubhouse เนี่ยนะฮะก็ด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็นบริเวณของสระน้ำซึ่งสระน้ำตรงนี้เนี่ยเขามีการทำให้มีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้น คือเขาทำให้สูงจากถนนเนี่ยขึ้นมา หนึ่ง เมตรด้วยกัน แล้วสระน้ำก็มีความยาว ยี่สิบห้า เมตรเลยนะฮะก็สามารถว่ายน้ำแบบจริงจังได้ มีจากุชชี่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยก็มีที่นั่งให้คุณผู้ปกครองเนี่ยก็มาดูลูกๆขณะเล่นน้ำได้ หรือว่าตอนเย็นบรรยากาศแบบนี้ ผมว่าชิลมากนะ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ สวยงามมากจริงๆ หรือว่าจะมาจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน ก่อนที่เราจะไปดูตัวบ้านกันนะครับ ผมขอพูดถึงพื้นที่ถนนตรงนี้หน่อย คือถนนตรงนี้เขาทำให้กว้างมาก เก้า เมตรนะครับ โดยที่ไม่มีฟุตบาทเลยทำให้เวลาที่เราขับรถมาจอดหน้าบ้านมา drop คนลงอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าในส่วนด้านในบริเวณบ้านเดี่ยวเนี่ย ถนนเขาจะมีฟุตบาทขึ้นมาทำให้จาก เก้า เมตรเหลือ หก เมตร แต่ผมว่ามันก็กลับรถได้สบายๆ มา drop คนได้สบายๆ อยู่แล้วละครับ มากันที่ทาวน์โฮมหลังแรกที่ผมพาทุกคนมาดูกันนะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้มีชื่อว่า Passion ครับ หน้ากว้างเนี่ย หกจุดห้า เมตร บนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเขาให้มาเยอะมากเหมือนกันประมาณสัก สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร จนถึง สามร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรนั่นเองครับ ฟังก์ชันเนี่ยจัดออกมาเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ หนึ่ง living room ด้วยกันแหละครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ สอง คันด้วยกัน พาทุกคนเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนสำหรับบ้านหลังนี้ครับ เข้ามาตัวบ้านกันนะครับ เป็นไงบ้าง สวยงามมากจริงนะที่นี่มี สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ โดยพื้นที่ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น pantry มีโต๊ะอาหาร ซึ่งตรงนี้เป็น connecting space เลย สามารถใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยความจริงแล้วโครงการเขาจะเป็นพื้นที่โล่งๆ จะเป็นสวนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาลงเสาเข็มเอาไว้ทั้งลานจอดรถหน้าบ้าน ทั้งตัวบ้าน แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ให้เราสามารถทำเป็นเพิ่มเติมขึ้นมาต่อเติมขึ้นมาได้นะฮะเป็นครัวไทยก็ได้ใครอยากจะทำอาหารแบบจริงจังทำอาหารแบบมีกลิ่นหน่อย ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก่อขึ้นมาทำขึ้นมาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่สวนให้สามารถปลูกสวนตามที่เราเนี่ยต้องการได้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับอีกอย่างนึงที่เป็นไฮไลท์เลยคือความสูงเพดานตรงนี้สามเมตรด้วยกันแล้วก็ยังมี powder room อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดแขกมาใครมาแบบนี้ก็สามารถใช้ห้องน้ำทางด้านนี้กันได้ แต่ว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่ไม่ได้อยู่แค่ชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ชั้นสองด้วย ชั้นสองผมชอบมาก เป็นอย่างไรผมพาทุกคนขึ้นไปดูฮะ ขึ้นมาชั้นสองนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก่อนที่จะมาพูดถึงบริเวณชั้นสอง ก็คือบันไดของเขาเนี่ยเขาคิดมาแล้วอย่างที่บอกไปว่าจะมี detail เล็กๆที่เจ้าของโครงการเนี่ยเขาคิดมาให้ คือบันไดนะฮะเดินสบายมาก ความกว้างของเขาเนี่ยนะความยาวตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าๆแล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด เซนด้วยกันนะฮะแล้วก็ความกว้างเต็มเท้ามากประมาณ สามสิบ เซนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าบางโครงการที่เราไปมาจะเดินไม่ค่อยสบาย แต่ที่นี่เดินสบายอย่างแน่นอนครับอ่ะพื้นที่ชั้นสองตรงนี้ก็สามารถ จัดฟังก์ชันต่างๆที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นบ้านตัวอย่างตรงนี้นะครับ เพราะว่าทำมาเป็นฟังก์ชันของห้องนั่งเล่น ให้พื้นที่ครอบครัวเนี่ยสามารถมาใช้กันได้นะ เพราะบางทีกลางคืนเราไม่อยากจะลงไปด้านล่างอาจจะลงไปหลายชั้นเกินไป เพราะ master bedroom อยู่ทางนี้ คุณพ่อคุณแม่เดินออกมาดูทีวี คุณลูกเดินลงมาใช้เวลาร่วมกันตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้เขาก็ทำ built-in ให้ เป็นพื้นที่ของการ ทำงานทางด้านนี้นะครับ กลางวันเนี่ยก็จะมีแสงลอดเข้ามาผมว่าสวยงามมาก แล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้ แบบสบายจริงๆอะนะฮะ ส่วนไฮไลท์ที่บอกไปนะครับ อยู่ใน Master Bedroom ที่นี่มี Walk-in Closet ที่สาวๆ น่าจะชอบมาก เพราะว่ามันใหญ่มากเลยทุกคนฮะ ไปดูกันครับ Master Bedroom ความจริงตรงนี้ก็จะมีเป็นประตูที่เราสามารถทำกั้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะที่เห็นเป็นกระจกไม่ได้เป็นแค่กระจกเฉยๆนะครับ แต่ว่าเก็บของได้ด้วย ที่นี่เขาก็จะบิวมาให้ด้วยนะฮะ ก็จะเก็บของต่างๆ ได้ เก็บรองเท้า เก็บอ c เซสซอรีต่างๆ ที่บางทีสาวๆอาจจะ ห้องแต่งตัวไม่พอนะครับ ก็สามารถนำไว้ตรงนี้กันได้ด้วยนะครับ มาถึงส่วนที่ผมมาชอบมาก แล้วก็เวลาเดี๋ยวนี้เวลาที่เราจะสร้างบ้านทำบ้าน มีปัญหากันเยอะที่สุดเลยคือหนุ่มๆบอกเออห้องเสื้อผ้าฉันมันไม่เป็นไร แต่ว่าสาวบอกฉันจะต้องมีห้องแต่งตัวที่มันใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่คือ walk in closet ครับ นี่เลย นี่ ใหญ่มากจริงๆมี สอง ฝั่ง แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ถัดมานะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยก็ให้เป็นทั้ง his her เลยก็คือมีอ่างล้างหน้า สอง อันด้วยกัน แล้วก็มีเป็นตัวที่นั่งอยู่ใน rain shower ของเรา มี rain shower นะฮะ แล้วก็มี hand shower ด้วย มาถึงห้องนอนใน master bedroom นะครับ ห้องนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยทีเดียว แล้วก็สามารถวางเตียง หก ฟุตสบายๆเลย แล้วพื้นที่ระหว่างเตียงแล้วก็พื้นที่วางทีวีเนี่ยก็ระยะห่างไกลพอสมควรเลยนะครับ กว้างมาก สามารถวางทีวีจอใหญ่และ หกสิบ นิ้วเนี่ยสบายๆเลย แต่ว่าจุดไฮไลท์เนี่ยคือด้านบนทางด้านนี้นะครับทุกคน เพราะว่าเขาเจาะฝ้าขึ้นไปให้ใน master bedroom ทำให้เราสามารถใส่ไฟเข้าไปได้ทำให้เราสามารถเล่นแสงเล่นสีแบบนี้ก็ได้ด้วย แต่หนึ่งจุดก็คือพื้นที่ระเบียงด้านนอกครับ เราสามารถปลูกต้นไม้ได้แบบจริงจังเลยนะ เพราะว่าก็มีพื้นที่เราสามารถเดินไปทะลุกันได้เลยทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวบัวของเขาเนี่ยนะฮะเขาใช้ช่างเนี่ยมาทำที่นี่เลย เพราะฉะนั้นนี่คือ detail เล็กๆนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่โครงการ The Welton พระรามสามเขา คิดมาให้ครับ พื้นที่ชั้นสามนะครับก็แบ่งเป็น สอง ห้องก็จะมีห้องฝั่งที่หันออกไปหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งหันออกไปหลังบ้านนะครับโดย สอง ห้องนี้เนี่ยห้องหนึ่งก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ Master Bedroom อีกห้องหนึ่งก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ความพิเศษคือทั้งสองห้องมี Walk-in Closet ทั้งคู่เลย ก็คือในบ้านหลังนี้นะครับจัดให้ดูเป็นห้องลูกชายแล้วก็ห้องลูกสาวครับ การใส่ใจของที่นี่เนี่ยไม่ได้ใส่ใจแค่เจ้าของบ้านหรือว่าลูกบ้านนะครับ แต่ว่าเราใส่ใจในเรื่องของผู้ที่มาอยู่กับเราด้วยนั่นคือแม่บ้านครับ อย่างห้องนี้เนี่ยนะฮะด้านบนก็จะเปลี่ยนได้ทั้งเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ หรืออีกห้องหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เป็นห้องไหว้พระหรือว่าห้องพระเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะฮะเขาก็เลยมีเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยให้กับคุณแม่บ้าน แล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับบริเวณนี้เลย ส่วนถัดออกมาพื้นที่ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่เป็นตู้ซักผ้า แล้วก็เป็นลานตากผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับคือเขาก็มีการเดินน้ำเดินท่อมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แบบบ้านเดี่ยวแบบแรกนะครับที่ผมพาทุกคนมาดูกันเนี่ยชื่อว่า Prestige One นะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยนะฮะก็มี ห้า ที่จอดรถด้วยกัน แล้วก็มี ห้า ห้องนอน มี หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องพระ ห้องอเนกประสงค์ ห้อง living room แล้วก็ห้องแม่บ้าน รวมถึงห้องน้ำของแม่บ้านด้วยแหละครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสามจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยใหญ่มาก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรด้วยกัน ซึ่งผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันนะฮะว่ามีประตูนี่ประตูทางเข้าหลักนะฮะแล้วก็มีประตูทางเข้าของเจ้าของบ้านทางฝั่งนี้ด้วย ส่วนด้านใน สวยขนาดไหน โอโถยิ่งใหญ่มากขนาดไหน ตามมาครับ สิ่งที่ผมชอบตรงนี้เนี่ยก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็ทำเสาเข็มให้มันเท่าตัวบ้านทำให้เราก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายมาก ห้า ที่จอดรถด้วยกันครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของตู้เก็บของที่เราใช้ของบ่อยๆบางทีเราตีกอล์ฟบ่อยๆก็สามารถเอาถุงกอล์ฟไปตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ล้างรถอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นจักรยานก็สามารถใส่ตู้นี้เนี่ยเอาไว้ได้ด้วยแหละครับ ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ อีกหนึ่งจุดที่เป็น detail มากนอกจากส่วนนี้แล้วนะครับคือส่วนของแม่บ้าน เราเห็นตั้งแต่ทาวน์โฮมแล้วแหละว่าที่นี่เนี่ยนะฮะ The Welton พระรามสามเขาให้ความสำคัญไม่ใช่แค่กับลูกบ้านอย่างเดียว แต่ว่าให้ความสำคัญกับทุกคนที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณแม่บ้านด้วยนะครับ ฝั่งด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้าน แล้วก็มีพื้นที่ซักล้าง มีสวนตรงนี้เราสามารถจัดสวนกันได้อย่างจริงจังทีเดียว นี่แค่บริเวณด้านนอกนะ ด้านในเนี่ยสวยกว่านี้อีก แล้วก็ใหญ่มากด้วย เข้าไปกันครับ โอ้โห นี่คือ Prestige One นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังนี้มีความ practical มาก ซึ่งเราจะเห็นที่เก็บของเนี่ยบริเวณต่างๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ นั่นคือลิฟท์ที่ก็เชื่อมต่อตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสามเลย ก็สามารถใช้กันได้นะครับผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ชั้นหนึ่งอีกต่อไปนะครับ ถัดเข้ามา ช่วงนี้เนี่ยผมชอบมาก มันคือพื้นที่ของ living area ซึ่งก็ connecting กันนะฮะระหว่างพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังส่วนของการทานข้าวทางด้านนู้นกันได้นะครับ เป็น double volume ด้วย สูงมากเชื่อมต่อไปถึงชั้นสองเลยทีเดียวนะครับ มาดูส่วนของโซนของการทำอาหารกันบ้างดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น pantry ซึ่งก็ใหญ่เหมือนกันนะ สามารถทำ island ตรงกลางแบบนี้กันได้เลย ก็สามารถทำครัวเบาๆได้ครัวฝรั่งนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะ อยากจะทำต้มผัดแกงทอดที่มัน มีกลิ่นหรือว่าจริงจังมากยิ่งขึ้น ด้านหลังตรงนี้เนี่ยความจริงจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เราบิวให้ดูว่าพอที่เราบิวขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถทำเป็นครัวไทยกันได้เลย ซึ่งแขกที่มาเนี่ยก็สามารถใช้ powder room ฝั่งนี้กันได้นะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมเนี่ยชอบมากคือบริเวณสวนหลังบ้าน ที่นอกจากจะสามารถทำสวนได้แล้วเนี่ยทำเป็นพื้นที่พักผ่อนกันได้ ตั้งเตาบาร์บีคิวก็ได้ เป็นโต๊ะนั่งเล่นมาจิบชายามเย็นก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือพื้นที่ชั้นหนึ่งครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีก หรือว่ามันสวยงามขนาดไหน ไปดูฮะ บันไดของที่นี่นะฮะทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านเดี่ยวผมชอบมากเลย เพราะว่าที่นี่เขาเป็นไม้เหมือนกัน คือ feeling การที่เราเดินบันไดแบบไม้เนี่ยมันสบายเท้ากว่า มัน happy มากกว่า ซึ่งไม้ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่ว่าเป็นไม้สักด้วยแหละครับ ก็มาลองเดินดูได้ คุณจะ happy กับการที่เดินแบบนี้มากๆครับ ชั้นสองเนี่ยจะมีอยู่ สาม ห้องด้วยกัน ห้องแรกฝั่งนี้จะเป็น living room นะครับ เป็น living area ซึ่งคนในบ้านก็สามารถมาใช้เวลาร่วมกันตรงนี้ได้ เขาก็จัดมาให้ คือความจริงแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาไม่ได้มีกระจกกั้นให้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถกั้นเพิ่มเองกันได้ ผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหลือเฟือมาก วิวถัดออกไปด้านนู้นเนี่ยก็สวย รับแดดเย็นๆ ตอนนี้ประมาณสักสี่โมง ผมว่ากำลังดีมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันแหละว่าพอเราโตขึ้นเราอยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ห้องผู้สูงอายุเนี่ยแทนที่อยู่ชั้นล่างสุดก็ขยับขึ้นมาอยู่ชั้นสองได้เช่นเดียวกัน โดยห้องนี้เนี่ยนะฮะก็มีทั้ง slope ซึ่งเวลาเข้าห้องน้ำก็สามารถเอารถเข็นเนี่ย พาคุณผู้สูงอายุเนี่ยเข้าห้องน้ำกันไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันเหมือนกันนะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเดี๋ยวนี้มากๆเลยทีเดียว ซึ่งเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขาเอาห้องนอนผู้สูงอายุกับห้อง Master Bedroom เนี่ยเอาไว้ใกล้ๆกันเพราะว่า เราก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว แต่ก็ยังอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเรากันด้วยนะครับ Master Bedroom ห้องนี้เนี่ยไฮไลท์มากเหมือนเราแบบไปอยู่โรงแรมหรูๆเลยทีเดียว เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เราสามารถมาจิบชาบริเวณนี้ได้ เปิดออกมาเห็นวิวแบบนี้ทุกเช้า คิดดูดิ มันจะ happy ขนาดไหน มาทางนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนกัน นี่คือ walk-in closet ที่ใหญ่มาก ผมว่าห้องแค่นี้น่าจะเหลือเฟือเลยทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะฮะห้องนี้มีทั้งตู้วางรองเท้า มีตู้โชว์กระเป๋า ตู้เก็บเสื้อผ้า ครบครันมากๆ แล้วก็มีบริเวณ island ตรงกลางใส่ accessory ต่างๆ เห็นไหมเขาก็มี prop เนี่ยวางโชว์อยู่แล้วว่าเราสามารถจัดสรรฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างไรกันบ้าง ห้องน้ำเนี่ยคนสมัยใหม่ผมเชื่อแล้วว่าน่าจะใช้เวลาในห้องน้ำเยอะเหมือนกัน ห้องน้ำก็เลยใหญ่มากพื้นที่ตรงนี้นะครับ มี บริเวณของอ่างน้ำซึ่งก็มีแดดทอดลงมาเย็นๆแบบนี้ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำงานเสร็จกลับบ้านมาเนี่ย เราได้อยู่ใน ห้องแบบนี้ เราสามารถทิ้งกาย ทิ้งความเหนื่อยล้าเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ห้องนอนกันแล้ว ใหญ่แบบเหลือเฟือมากนะครับ สามารถวางทีวีจอใหญ่ตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมเพิ่งสังเกตได้คือว่าเพดานของเขาเนี่ยสูงมากด้วย ไม่ใช่แค่ชั้นหนึ่งสูงนะฮะ ชั้นสองเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันทำให้พอเรา มาอยู่ในห้องนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่อึดอัดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้เนี่ยแบบจริง ๆ ด้วย นี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทาง The Welton พระรามสามเนี่ย เขาคิดเอาไว้แล้วครับ ขึ้นมาถึงชั้น สาม แล้วนะครับ ชั้นนี้เนี่ยมีพื้นที่ใหญ่มากนะฮะ มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องทำงาน แล้วก็ หนึ่ง ห้องเก็บของด้วยแหละครับ ซึ่งห้องนอนแต่ละห้องของที่นี่นะฮะทั้ง สาม ห้องเลยก็จะมี walk-in closet ทุกห้องเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องทำงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆหน่อย ซึ่งเราก็สามารถเอาตู้เอาตู้เย็นมาตั้งได้ เพราะบางทีเราไม่อยากจะลงไปหยิบของข้างล่างอาจจะเสียเวลานะก็ตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ห้องทำงานแล้วกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่บางทีเราไม่คิดว่าเราจำเป็น แต่พอเรามาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งมุมเหมือนกันที่เราสามารถปล่อยความคิด แล้วก็มีความครีเอทีฟต่างๆ ขึ้นมาได้ในห้องแห่งนี้ครับ สรุปแล้วนะครับ The Welton พระรามสามเนี่ยก็มีแบบบ้านที่หลากหลายแบบทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮมซึ่งก็น่าจะเหมาะกับครอบครัวหลาย ๆ ไลฟ์สไตล์ด้วย รวมถึงราคาเนี่ยนะฮะก็มีหลาย range ราคาละยี่สิบ กว่าล้านจนถึงประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านบาทก็มีเช่นเดียวกันก็ลองเลือกเอาตามความเหมาะสมและความต้องการของแต่ละคนนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยเวลาที่มาโครงการ The Welton พระรามสามเนี่ยคือเขาคิดไว้ให้แล้วว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยสามารถอยู่ได้ครบทุก generation เลย สามารถอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาล่ะถ้าใครอยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการ The Welton พระรามสามผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทางเพจของเขาด้วย ซึ่งวันนี้หมดเวลาแล้วในครั้งหน้าจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ สวัสดีครับ